เลิกกดถูกใจโพสต์ที่เราเคยกดถูกใจ ครั้งเดียวหลายๆโพสต์ก็ยังได้ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเราRaiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการยกเลิกการกดถูกใจโพสต์บน Instagram กันนะคะ ซึ่งเราสามารถยกเลิกการกดถูกใจได้ครั้งเดียวหลายๆโพสต์มากกว่า 50 โพสต์ด้วยกันนั่นเอง ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลย อันดับแรกที่เราจำเป็นจะต้องทำก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนั้นก็คือการเข้าไปอัปเดต Instagram ของเรานะคะ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งวิธีการอัปเดตก็แค่เข้าไปที่ Play Store แล้วก็กดไปที่คำว่า IG ค้นหาไปที่คำว่า IG จากนั้นก็ให้เรากดอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน ทีนี้พอเรา IG ของเราขึ้นมา แล้วก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเรา จากนั้นให้เราไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือค่ะ และจากนั้นนะให้เรากดเข้าไปที่กิจกรรมของคุณ กิจกรรมของคุณ และก็ไปที่การกดถูกใจ ทีนี้พอเรากดเข้ามาที่การกดถูกใจแล้วทุกคนก็จะเห็นโพสต์ที่เราเคยกดถูกใจ ซึ่งวิธีการนะคะ ยกเลิกก็ง่ายๆ ให้เรากดไปที่คำว่าเลือกมุมบนขวามือ และก็ให้เราติ๊กไปเลย โพสต์ไหนก็ได้ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไป โพสต์ไหนที่เราต้องการจะยกเลิกการกดถูกใจ ซึ่งเราสามารถยกเลิกได้มากกว่า 50 โพสต์นะคะ ทุกคนน้ำลองติ๊กๆไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการเลิกกดถูกใจเราก็กดง่ายๆเลย กดคำว่าเลิกถูกใจ แล้วก็ยืนยันการเลิกถูกใจโพสต์ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะยกเลิกการกดถูกใจบนโพสต์ที่เราเลือกไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ